สวัสดีครับ Resin Monkey นะครับ จากที่คลิปที่แล้วเนี่ย ที่เราจัด support ไปเราก็ทำการปริ้นนะครับปริ้นเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ จัดการล้างได้เลยนะครับ งานปริ้นอันนี้เนี่ยจะเป็นคนละตัวกับที่ผมทำคลิปที่แล้วนะ หลายคนอาจจะงงว่าทำไมดูไม่เหมือนกัน นะฮะ สำหรับคนที่ใช้ตัว Wash and Cure Model 3เนี่ยก็สามารถใส่ไปได้ทั้ง plate นะแต่ผมจะเป็นตัวเก่าอยู่ตัวเวอร์ชันก่อนนะ Wash and Cure ตัวก่อนนะก็ต้องทำการแซะออก จาก plate นะครับ การแซะเนี่ย คือความจริงแล้วผมจะไม่ใช้เกรียงเหล็กละนะเพราะมันทำให้เป็นรอยนะ plate เป็นรอย เกรียงพลาสติกก็ออกได้นะครับ พอมาล่อนฝั่งหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็พากันออก นะเห็นไหมต้องตะแคงเข้า <laughs> ต้องตะแคงเข้าแบบนี้นะการล้างเนี่ยก็ ถ้าโมเดลใหญ่ๆ ก็ประมาณสัก 15 นาทีนะครับ 14-16 นาทีมานี้ นะครับ ส่วนถ้าเป็นโมเดลเล็กๆนะก็มา 10 นาทีก็เพียงพอแล้ว นะฮะตั้งไว้ 14 นาทีนี่ผมตั้งไว้ 14 นาที นะครับ พอเสร็จปั๊บเนี่ยก็รอให้แห้งนะครับ เตือนก่อนนะ อย่าไปตาก แดดหรือว่า ไว้ข้างนอกเพื่อให้แห้งนะครับ ให้อยู่ในร่มเราแห้งนะเพราะว่าตัวเรซินที่มันติดอยู่เนี่ยบางที มันออกยังไม่หมด นะครับพอแห้งแล้วก็มาแกะได้เลย นะอันนี้ผมขอ fast forward นิดนึงนะครับ เพราะมันค่อนข้างนาน นะเราจะต้องแกะจากข้างบนลงล่างก่อน นะเห็นไหม support เมื่อกี้ผมแกะ support ตัว light support เนี่ยจะแกะง่าย นะอันนี้ผมแกะตัวฐานนะตัวฐานเนี่ยผมจะใช้เป็น medium support แกะยากนิดนึง นะครับก็ใช้ air dry ตัว ไดร์เป่าผมนะไดร์เป่าผมช่วย ให้มันอุ่นอุ่นๆหน่อยมันจะทำให้แกะ support ง่ายขึ้นนะค่อยๆแกะนะครับ ไม่ต้องรีบขั้นตอนนี้ไม่ต้องรีบ เพราะว่า บางชิ้นส่วนที่มันเป็นเรียวๆเล็กๆเนี่ย มันอาจจะ ขาดได้แตกได้นะครับ นะต้องค่อยๆ ไม่งั้นเราก็ต้องมาซ่อม หรือแย่ไปกว่านั้นอาจจะต้องปริ้นใหม่ได้เลย นะค่อยๆแกะจากบนลงล่างไปเรื่อย นะ เห็นไหมมันจะมีรอย support อยู่เยอะ นะครับที่มันปูดๆขึ้นมา เพราะว่า โมเดลเรามีการ มันมีค่า shrinkage อยู่ คือมัน ตอนมันดึงขึ้นดึงลงตอนปริ้นนะฮะ มันทำให้ปูดออกมาได้ นะ แล้วก็ส่วนตรงข้างล่างเนี่ยที่มันมีรูที่เราเจาะไว้เนี่ย พอเรากด Auto Support เนี่ยมันจะชอนไชเข้าไป มันจะแกะยากเพราะมันเข้าไปยึดอยู่ข้างในนะต้องใช้ ตัวกรรไกรเนี่ยตัดออกมานะครับนะอันนี้ผมก็ใช้ brush เนี่ย ทำความสะอาดมันหน่อยเพราะว่า ตัวขุยตัว support เล็กๆเนี่ยจาก Model ถึง Model เนี่ย มันจะมีอยู่นะครับอันนี้ก็ ค่อยๆใช้คีม ค่อยๆดึงมันออกมานะรอบๆเลย ให้ครบเลยนะครับ จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องหมดก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอเราเอาไปล้างเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องล้างรอบ2นะครับเพราะรอบแรกเนี่ย มัน ตัวแอลกอฮอล์ที่มันมีเรซินติดอยู่เพราะน้ำแรกเนี่ยเราไม่ได้สะอาดขนาดนั้นนะครับเราต้องล้างน้ำสอง ล้าง IPA น้ำสอง นะครับมันถึงตัวเรซินที่เป็นเมือกๆอยู่อาจจะออก หมด นะครับ เห็นไหมมันจะเป็นขุยๆ นะอีกเหตุผลที่ต้องล้างน้ำสองเนี่ยเพราะว่าตอนที่เราแกะ support เนี่ย บางทีมันมีขุยมีเศษฝุ่น นะครับเศษฝุ่นของที่เราแกะเนี่ยแกะ support เนี่ย มันไปเป็นฝุ่นๆติดๆอยู่ นะครับ นะค่อยๆแกะนะครับ ที่มันปูดๆขึ้นมาก็ใช้ Exacto knife นะครับเขาเรียกอะไรมีดหมอ นะค่อยๆขูดค่อยๆปาดมันออก นะครับเนี่ยใช้คีม ค่อยๆทำไปครับผม ว่าง่ายๆ นี่ขนาดผม fast forward เลยนะ <laughs> โอเคประมาณนี้แหละ นะครับพอเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็ ไปล้างน้ำสองได้เลยนะครับแต่น้ำสองเนี่ยผมจะล้างมือ ใช้แอลกอฮอล์คนละอ่างกันนะอันนี้คืออ่างของ IPA สะอาด สะอาดกว่านะครับไม่ใช่น้ำแรกนะต้องมี2น้ำนะควรจะมี2น้ำนะครับใส่ทัพเปอร์แวร์ไว้ นะก็ ใช้ถุงมือด้วยนะเพราะมันกัดมือมันแห้ง ทำให้แห้งมาก IPA เนี่ย นะครับแล้วก็เนี้ยสังเกตผมจะใช้ brush ที่มีความยาวเล็กน้อย นะครับเพราะมันเข้าตรงตามซอกตามมุมได้ง่ายนะครับ ส่วนที่มันเรียบๆเนี่ยผมก็ใช้ แปรงนะครับใช้แปรงสีฟันเก่าๆเนี่ยฮะ ค่อยๆลูบนะครับ แปรงสีฟันต้องขนนุ่มนะ เดี๋ยวมันเป็นรอยหมด นะครับ เนี่ยเอาไว้รอบเลย เข้าให้ทั่ว นะประมาณนี้ก็มีกี่ Model ก็ ทำความสะอาดให้หมด นะครับ ให้เน้นตรงไอ้ที่เราเจาะรูเอาไว้นะฮะ เจาะรูเพราะว่า แอลกอฮอล์ ที่มันติดเรซินออกมาเนี่ยมันจะชอบออยอยู่นั้น จากนั้นปล่อยให้แห้งนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อย่าให้โดนแสง UV แสงแดดนะครับ แห้งเสร็จปั๊บ ต้อง make sure ให้แห้งจริงๆนะ แห้งเสร็จปั๊บเราก็มาฉาย นะครับ ฉายแสงเนี่ยอบ UV เนี่ยก็ประมาณ ฝั่งละ 3 นาที นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น Wash and Cure ของ anycubic นะ ถ้าคุณไปใช้เครื่องอบอย่างอื่น อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ แต่Wash and Cure ของ anycubic ประมาณ 3 นาที ฝั่งละนะ 2-3 นาที ถ้าเล็กๆ ถ้าชิ้นเล็กๆ ก็ประมาณ 2 นาทีก็พอ นะฮะ เนี่ยทำไมผมบอกว่าฝั่งละ เพราะว่าเห็นไหมฮะข้างล่างเนี่ยมันไม่ค่อยโดน นะฮะสังเกตนะพอเสร็จฝั่งหนึ่งแล้วเนี่ยก็ อีกฝั่งหนึ่ง คว่ำแล้วก็ฉายอีกประมาณสัก 2 นาทีก็ได้ นะแต่อันนี้เป็นเคสพิเศษ นะครับผมต้องเอาอะไรหนุนไว้หน่อย เพราะว่า ไอ้ที่เป็นจะงอยมาเนี่ย เดี๋ยวมันโดนรับน้ำหนักไม่ไหวมันบี้ มันบี้พอฉายแสงปุ๊บมันเสียรูป นะอันนี้ผมก็ฉายไปสักประมาณนาที2นาทีมานี้ให้ข้างล่าง มันแข็งมันแห้ง ต่อมา ก็เป็นการขัด นะครับ มหาโหด นะฮะเพราะว่ามันใช้เวลานาน นะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยคือผมก็จะมีX-Acto Knife นะครับ มีดหมอ นะครับ มีดเนี่ยที่เป็นทรงอย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจเรียกว่าอะไร นะครับ ก็พยายามเอาไอ้ตัวที่มันปูดๆออกมาเยอะๆนะครับผมที่เป็นแบบเม็ดหัวสิวอะนะครับ ขจัดออกให้หมด นะครับ ใช้เวลา นะเอาให้รอบเลย นะให้มันปูดๆเม็ดสิว นะ อันนี้จะติดเยอะหน่อยเพราะว่าเป็นฐาน Model ที่ support จิ้มโดนเยอะนะขั้นตอนต่อมาเนี่ยผมก็จะ เอาเมจิกนะครับอย่าต้องเมจิกที่ล้างออกนะ ไม่ใช่เมจิก permanent นะ ไม่ใช่เมจิกถาวรนะ ผมจะ mark ไว้เลยนะครับ ส่วนตรงไหนที่ผมต้องขัด นะ layer shift บางส่วนเนี่ยมี layer shift นะครับ แต่ถ้าเป็น layer shift หนักๆอย่างเงี้ยที่มันเป็นชั้นห่างกันเยอะๆเนี่ยนี่ ก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับ layer shift บางๆเนี่ยก็คือเราก็ต้องทำการขัดให้มันเรียบเนียน นะครับ เนี่ยเหตุผลที่ mark ไว้เนี่ยเพราะบางทีมันโดน น้ำแล้วเนี่ย บางทีรอยไม่เห็น นะครับ เนี่ยผมทำการขัด นะเริ่มจาก กระดาษทรายถ้ามันปูดๆเยอะๆเนี่ยก็คือ basic ก็คือใช้หยาบไปหา บางที่สุด ใช่ไหมใช้เบอร์หยาบ นะครับเบอร์แรกเนี่ยผมจะใช้เป็น220นะครับอะไรปูดๆเยอะๆเนี่ยผมก็จะ ขัดมันออกให้หมดก่อนนะครับ step แรก นะครับถ้า layer shift ที่มันหนักๆเนี่ย ผมก็ใช้220เนี่ยในการขัดก่อน นะเก็บให้หมดเลย นะครับส่องกับไฟส่องกับแสงดีๆ นะครับที่เรา mark เอาไว้เนี่ยเหตุผลที่ผม mark เอาไว้เนี่ย เพราะมันจะได้เห็นง่ายจะได้จำได้มันโดนน้ำมันไม่เห็นมันไม่ค่อยเห็น นะ เนี่ยนี่ที่นี่ผมก็ fast forward ไป 500% นะเนี่ย <laughs> เพราะว่านี่แค่ฐานอย่างเดียวเนี่ยที่ผมจับเวลาดูประมาณ25นาที30นาทีได้นะ อย่างที่บอกฐานอันนี้มัน support โดนเยอะอยู่ แต่บางฐานก็ง่ายไงบางฐาน support ไม่ค่อยโดน support มันโดนแค่ตรงข้างล่าง ตรงข้างล่างเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องไป ขัดอะไรมันมาก นะ เนี่ยตามซอกเห็นไหมขัดยาก นะอันนี้ layer shift เนี่ย layer shift ก็ ขัดมันหน่อยนะครับขัดให้มันได้ระดับ นะ layer shift เนี่ยที่ผมบอกว่าไอ้สูงสูงบางๆพวกเนี้ย ต้องจัด support เยอะๆหน่อยนี่ขนาดผมจัด support เยอะแล้วนะยังมี shift เลย เพราะผมใช้เป็น light support เนี่ย บางทีก็อาจจะต้องใช้เป็น medium support แต่ว่ามันก็ นะครับมันก็ medium support มันจิ้มลงหนักไง ขาดให้หมดเลยนะครับ ส่องไปตรงไหนเจอ layer shift ก็ขัด นะแต่ก็ต้องระวังนะครับส่วนไหนที่มันเป็น detail เป็นร่อง detail หรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องระวังด้วย นะครับงาน art ครับผม อันนี้คืองาน art จัดว่างาน art ได้เลย นะครับ ก็ เลื่อนมาเป็นสีส้ม นะครับสีส้มไอ้กระดาษทรายสีส้มเนี่ยมันเป็น sponge sandpaper นะมันจะไปมีแบบว่า รองนุ่มๆอยู่ข้างหลัง มันจะเข้าได้ง่าย มันขัดได้ง่ายว่าง่าย นะครับอันนี้จะเป็นเบอร์400นะครับสีส้มเป็น400บางทีผมก็ ลืมขัดบางส่วนที่มันนูนเยอะๆผมก็กลับไปขัด220นะเก็บให้หมดเก็บรอบใหม่ให้หมด นะครับ เพราะว่ากระดาษทรายเบอร์หยาบเนี่ยมันจะทิ้งรอยไว้เยอะนะเราก็คือจะไปเก็บรอยไว้ง่าย นะครับ บางทีที่ผมใช้ ทิชชู่เนี่ย paper towel เนี่ยมาซับๆเช็ดเนี่ยเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าผมขัดเรียบหรือยังไง เพราะว่าน้ำมันเคลือบอยู่บางที นะ ก็นะครับก็ต้องค่อยๆทำไปครับผม ต้องใช้เวลาเพราะว่า ถ้าเราหยาบๆแล้วเราไปทำสีเลยอย่างเงี้ย พอทำสีปั๊บเนี่ยแล้วมันขัดใจฮะ <laughs> งานไม่สวยแล้วมันขัดใจเราตั้งใจทำสีแทบตายแต่งานออกมาไม่สวยมันก็นะ นิดนึง นะครับ นะอันนี้ผมไม่ได้ไองานอันนี้ผมไม่ได้ไปทำสีนะผมจะอันนี้เป็นงานของลูกค้านะครับ สั่งทำจะเป็นตัวWitchblade นะผมไม่แน่ใจว่าออกมาจากเกมหรือว่าหนังอะไรนะอันนี้ผมไม่ค่อยรู้จัก นะครับแต่อันนี้นะ อันนี้จะเป็นฝรั่งเขาสั่งไว้ สุดท้ายนะครับอย่าปล่อยให้แห้งนะฮะเอามาล้างน้ำเลยทันที นะเพราะว่าถ้าแห้งเนี่ยไอ้พวกขุยๆเศษๆฝุ่นๆเศษที่เรา ขัดเนี่ยมันจะไปเกาะนะฮะมาล้างน้ำเลยนะครับแล้วก็ใช้แปรงนะครับ นะแปรง ล้างมันหน่อยปัดปัดมันหน่อยนะครับ บางทีมันมีฝุ่นเศษของที่เราขัดไว้ นะฮะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็ปล่อยให้แห้งนะฮะอันนี้ก็คือจะไปไว้จะปล่อยแห้งนอกบ้านได้ละนะครับ ปล่อยแห้งนอกบ้านได้เลย ปล่อยแห้งเสร็จปั๊บก็รองพื้น นะครับรองพื้นเสร็จปั๊บก็ทำสีได้เลยจบ นะผมจะยกตัวอย่างแค่ตัวฐานแค่นี้แหละครับผมเพราะว่า ถ้าทำทั้งหมดนี้ก็คือใช้เวลานานมากนะครับแล้วท่านผู้ชมก็น่าจะเบื่อๆกัน นะแต่ว่าก็น่าจะได้ไอเดียประมาณนี้กันแล้วนะครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะโอเคครับผมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับสวัสดีครับ